สวัสดีค่ะ มาพบกันกับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ประจำวันที่ 16 มีนาคมสำหรับแนวทางเจ้าแรกนะคะ เป็นของไทยรัฐเดลินิวส์แล้วก็บางกอกทูเดย์นะคะ แล้วก็แม่นมากขั้นเทพนะคะ งวดนี้ให้เด่นที่ 6 ส่วนตัวเจาะให้มาที่ 60 61 66 68 แล้วก็ 69 นะคะ ส่วนทั้ง 3 สำนักชนกันที่ 3 6 แล้วก็ 8 นะคะ ต่อมาเป็นแนวทางของนกตาทิพย์นะคะ งวดนี้ให้เลขเด่นตัวเดียวมาที่ 7 นะคะ ส่วนตัวเจาะให้มาที่ 71 74 76 แล้วก็ 78 นะคะ ต่อมาเป็นแนวทางของแอดดุ่ยภรัญนะคะ งวดนี้ 3 ตัวให้มาที่ 415 815 873 แล้วก็ 416 นะคะ ต่อมาเป็นแนวทางของแอดหนุ่มเมืองโคราชนะคะ งวดนี้ให้เด่นที่ 9 กับ 0 นะคะ ตัวเจาะให้มาที่ 96 97 98 99 90 แล้วก็ 91 นะคะ ส่วน 0 ให้มาที่ 06 07 08 09 00 แล้วก็ 01 นะคะ ของเขาเข้ามาหลายงวดแล้วนะคะ ต่อมาเป็นแนวทางของแอดเนตพารวยนะคะ งวดที่แล้วก็ให้เข้าที่ 97 ล่างนะคะ ต่อมางวดวันที่ 16 มีนาให้มาแล้วนะคะ 3 ตัวเน้นให้มาที่ 919 กับ 909 นะคะ ส่วน 2 ตัวให้มาที่ 19 09 แล้วก็ 06 นะคะ ต่อมาเป็นแนวทางของ @สุยนะคะ @สุยงวดนี้เขาบอกว่าล่างให้มาที่ 10 15 17 50 57 แล้วก็ 70 นะคะ สุดท้ายเป็นแนวทางของมยมแดงนำโชคนะคะ งวดที่แล้วเขาก็ให้เข้าเม็ดเดียวที่ 9779 นะคะ ต่อมางวดนี้ให้มาแล้วนะคะ เด่นที่ 9 กับ 5 นะคะ เจาะที่ 5 ตัวเจาะให้มาที่ 85 75 65 เม็ดเดียวให้มาที่ 05 นะคะ แล้วก็มี 3 ตัวให้มาที่ 405 705 แล้วก็ 905 นะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงปังๆนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ